กลับมาจากการเดินทาง 6 มณฑลจางเจียเจี้ยซีอานเสฉวนคุนหมิงหูหนาน เยอะแยะจำไม่ได้ 6 มณฑลนะครับ วิ่งไปประมาณในจีนก็ 5,500 กิโล รวมในไทยด้วยก็ทริปนี้ก็ 6,000 กว่ากิโลนะครับ นำรถมาตรวจเช็คนะช่างอังบอกว่าเบรกมือผมด้านหลังดรัมเบรกเนี่ยครับค่อนข้างสูง เอ๊ะก็เพิ่งเปลี่ยนมาเองนี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนแล้วก็ เดินทางทริปนี้มานะครับพอวิ่งไป 6,000 กว่ากิโลแล้วทำไมเบรกมือมันสูงขึ้น เดี๋ยวไปคุยกับช่างอังกันครับ นำรถมาที่ WP Oil Plus จังหวัดเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้ เบรกมือสูง พี่ปูสวัสดีครับผม พี่ปูครับพอดีช่างอัง จะดูในเรื่องของเบรกมือ สูงให้นะ คุยกับพี่ปูก่อน เบรกมือมันสูงได้เพราะอะไรอย่างไงนะสวัสดีครับช่างอังครับผม โอ้ช่างอังนี่โกนหนวดบ้างนะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ช่างอังเอารถผมไปลอง เหยียบใช่ไหมแล้วพบว่าอะไรครับเบรกมือสูง
เบรกหลังห่าง
เบรกหลังห่าง
ถ้าเป็นดรัมเบรกนี่เราจะดูได้จากเบรกมือมันสูงใช่ไหม
เบรกมือมันสูง ผมเพิ่งเปลี่ยนผ้าเบรกก่อนเดินทางไปจางเจียเจี้ยไปซีอานไปกับระยะอยู่จากบ้านนะที่เชียงใหม่ ในจีน 5,500 โลไปกลับประมาณ 6,000 กว่าโลทริปเดียวเอง แค่นี้สูงก็เหรอครับ
ไม่เกี่ยวครับคือเวลาเราเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ใช่ไหมครับ จานที่มันสึกหรอไป
ครับ
ครับกับผ้าเบรกที่เราใส่อ่ะมันไม่ได้กลมเป๊ะ ครับตอนเราเบรกใหม่ๆใช้เบรกใหม่ๆมันอาจจะไปสุอาจจะไปถูตรงปลายเยอะหน่อย กว่ามันจะจับเต็มหน้าฝักได้เนี่ย มันต้องสึกไปประมาณหนึ่งถูกไหมครับ
ครับ
ดังนั้นไอ้ช่วงที่มันปรับตัวให้จับเต็มหน้าเนี่ยมันจะสึกเร็วเป็นพิเศษครับ
อ๋อก็เท่ากับว่าเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ๆก็ไม่ใช่ว่าเข้าร่องเข้ารอย
ครับ เปลี่ยน เปลี่ยนผ้าเบรกหลังที่เป็นดรัมเบรก
ดรัมเบรกเนี่ยนะที่เป็นดรัมเบรกเนี่ยข้างหลังเนี่ยเปลี่ยนใหม่ๆไม่ใช่ว่าโอ้เฮ้ยเปลี่ยนเสร็จนู่นเลยหายไปเลย
ครับ
20,000 โล 30,000 โล
ไม่ครับไม่ส่วนใหญ่ก็คือใช้ไปสักไม่เยอะครับเดี๋ยวก็มันจะสึกหรอเพื่อปรับหน้า
ไม่เยอะนี่เท่าไหร่ครับ
มันแล้วแต่การขับขี่ด้วยไงครับตอบยากถ้าให้สังเกตก็คือสังเกตจากเบรกมือครับ
ครับ
ครับเบรกมือมันจะมี
มีคนบอกว่า
สูงกว่า5แก๊ก
อ๋อฮะฮะฮะบางคนก็บอกว่าไอ้ผมใช้ผ้าเบรกดรัมเบรกหลังเปลืองจังดรัมเบรกหลังเปลืองจังน้ำหนักรถมีผลต่อการ
อ๋อแน่นอนครับ
สึกหรอของผ้าเบรกไหม
แน่นอนครับ
แน่นอน
แน่นอนครับ
รถเบา
รถเบาก็จะน้อยกว่าครับ
น้อยกว่า รถหนักบรรทุก
ใช่ใช่
ก็ ยิ่งเบรกก็ต้องยิ่งเบรกหนักขึ้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่งั้นเอาไม่อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็คือถ้าเบรกแรงมันก็ สึกเร็วขึ้นเงี้ยครับ
ครับผมครับครับคือบางคนเขาก็บอกของเขาใช้มาไม่เห็นจะผ้าเบรกไม่เห็นสึกเลย
มันอยู่ที่การใช้งานครับ
ไอ้ผมก็ว่าผมก็ขับ ก็อยู่กับร่องกับรอยแล้วนะแต่ว่า
อยู่ที่การใช้งานครับตอบไม่ได้ครับครับแต่ละบุคคลใช้ไม่เหมือนกันครับผม
คือในภาคเหนือเนี่ยแล้วในประเทศลาวแล้วก็ทั้งในประเทศจีนด้วยบางทีมันมีการ
ดอยทั้งนั้นครับ
มีความเร็ว
ครับ
เนาะ
ครับ
มีรถมีความเร็วแล้วอยู่ในช่วงของการลงเขา
ครับ
แล้วก็บรรทุก นะก็อาจจะหนักอยู่ประมาณ2ตัน8 2ตัน9 3ตัน
ครับ
มันก็รู้สึกว่าเกียร์ดึงไม่อยู่ละ เกียร์3ต้องแตะเบรก บางทีลงเขาหนักๆเกียร์2ต้องแตะเบรก
ครับ
2มาอยู่ต้องเชน1เลยนะแต่1มันโหดร้ายเหลือเกิน
ใช่ครับต้องใจเย็นๆนะหนึ่งอ่ะ
นะ รอบมันฟาด ไอ้รถมอไซค์คันนี้มันใช่แก๊งช่างอังไหม
ไม่ใช่ครับ
<laughs> แล้วท่อมันดังไงฮะ
แถวนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมขี่บิ๊กไบค์แล้วต้องทำให้ท่อเสียงดังครับ
อ๋อเดี๋ยวทัวร์ลงเหอะ <laughs> อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
คันนี้เสร็จแล้วครับ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าเขี่ยไปกี่แก๊กกี่แก๊ก
ไม่เกี่ยวมา
มันเป็นสูตร
เพราะว่าเวลาเราไม่รู้ว่าการใช้งานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไหนมากกว่า ครับการสึกหรอมันไม่เท่ากันอยู่แล้วครับ
ครับ
ครับ
แล้วช่างอังเขี่ยไปกี่แก๊กเงี้ย
เกียร์ไปกี่แก๊กอีกข้างเมื่อกี้รู้สึกน่าจะสองแก๊กครับ
2แก๊ก
ครับ
เขี่ยขึ้น คือทำเองก็ได้พูดง่ายๆอยู่กับบ้าน
แต่ละยี่ห้อก็เขี่ยไม่เหมือนกันครับบางรุ่นเขี่ยขึ้นบางรุ่นเขี่ยลงครับ
เอาส่วนใหญ่เขี่ยขึ้น
ส่วนใหญ่เขี่ยขึ้นครับ
แต่กว่าจะล้วงได้นะมุมเนี้ยผมบอกได้เลย ไม่ง่าย
ต้องชำนาญนิดนึงครับ
ต้องนอนเข้าไปแล้วก็
ยิ่งนอนยิ่งยากครับ
มือมันไม่รู้จะเข้าตรงไหนอ่ะ
ใช่ครับ
ผมลองแล้ว ตะคริวมันจะกินก่อน
อืม
ประมาณนั้นแหละ เวลาผมมาเรื่องดัมเบรกนี่นะเมื่อไหร่มันจะมีแบบสารเนี่ยมีรูงี้ใช่ไหมฉีดไปปุ๊บแล้วก็ผงออกอีกรูนึงเลยอ่ะ ฮะ
อ๋อ
แบบคลีนความสะอาดอ่ะแล้วก็มาหยดรูตรงไหนก็ได้ออกมาเลยไม่ต้องเปิดล้ออ่ะ ประมาณนั้นอ่ะ
ยังไม่มีครับยังไม่มี
อยากได้อย่างนั้นเอออยากได้อย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวนี้จานเบรกก็เริ่มมีขอบแล้วนะของผมอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้องซื้อใหม่ เจียได้หนึ่งรอบ
อืมครับผม
แต่เมืองนอกเขาไม่เจียใช่ไหม
จริงๆมันมีค่ากำหนดการใช้ยังไงครับว่าสึกได้แค่ไหนเงี้ย
แต่ผมไม่เคยเห็นคลิปเมืองนอกมันเจียเจออะไรเลยอ่ะ ฮะ
มาตรฐาน
มันเน้นเปลี่ยนใช่ไหม
ครับ
ศูนย์ก็ไม่เจียใช่ไหม
ศูนย์ก็เปลี่ยน
เหรอ
นอกจากบางที่เขาก็อาจจะมีเจียร์ให้ลูกค้า
ครับผม ครับครับ อันนี้ก็นำมาตรวจเช็คก่อนที่จะเดินทางไป ต่างประเทศอีกรอบ วันนี้ก็จะไปหาเหงียนนะผมจะไปหาเหงียน วันนี้จะไปไม่ได้ไปหาหมวยแล้วจะไปหาเหงียนไปหาเหงียนที่ เวียดนาม ฮะช่างอังได้ยินข่าวเหงียนไหม
เรื่องอะไรครับ
เอ้าผมไม่รู้เรื่องเลยเหรอเขาดังมากในโซเชียลตอนนี้นะเหงียนเหงียนเหงียนเนี่ยนะเดี๋ยวปิดกล้องคุยกันดีกว่าเดี๋ยวน่าเกลียด อันนี้ก่อนผมจะเดินทางหรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมก็จะมาตรวจสอบนะครับในเรื่องของช่วงล่างด้วยนะ เรื่องเบรกนี้สำคัญมากนะเรื่องเบรกนี้สำคัญมาก ไหนๆก็ถ่ายคลิปมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ไอ้ยางอะไหล่เนี่ยผมก็มีน็อตนะไอ้มีประแจเนี่ยกุญแจผมก็ล็อกง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยล็อกง่ายๆแต่อย่าลืมหยอดน้ำมันด้วยนะครับเพราะว่าถ่วงเวลาโจรเท่านั้นนะถ้ามันจะเอาจริงก็ไม่เหลือหรอก นะครับแต่นี่ผมถ่วงเวลาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ใส่ล็อกอะไรพวกนี้ก็ถ่วงเวลาพวกนี้นะครับก็อย่าลืมด้วยนะครับมาตรวจเช็คด้วย แล้วกุญแจพกอยู่ตรงไหนนะบางคนกุญแจไว้ที่บ้านนะเวลาจะใช้เนี่ยเราไม่ใช่โจรไงเราจึงเอากุญแจออกไม่ได้ง่าย นะแต่ถ้าเราใช้โจรเนี่ยเราจะเอากุญแจออกได้ง่ายแป๊บเดียวมันก็ออกได้ละ อันนี้ก็ถ่วงเวลามันแค่นั้นนะประมาณนั้นนะ เวลายก ลิฟต์ขึ้นมาอย่างนี้ครับเราก็จะเห็นชัดนะครับว่ารถ ของเรามีคราบอะไรหรือเปล่านะครับ มีคราบน้ำมันเครื่องคราบย้อยอะไรเปล่าถ้ามีคราบยงคราบย้อยก็คือปะเก็น นะครับพวกปะเก็นเริ่มลาโลกเริ่มเสื่อม เผาขับอีกนะครับตอนนี้ นะเดี๋ยวทริปนี้ต้องไปลุยน้ำนิดๆนะครับสายลงสายรัดแคมรัดยังแน่นอยู่หรือเปล่าพวกเนี้ยใช้มือเลื่อนดูเลื่อนได้ไหม นะครับเพราะเวลาถ้าน้ำมันเข้าเผาอะไรเนี่ย นะครับก็บรรลัยเลยครับตังทั้งนั้นนะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคราบจาระบี อันนี้ อ่างเกียร์ เดี๋ยวใกล้ละ ใกล้ได้ครบ เปลี่ยนถ่ายละนะ แล้วก็ดูวันนี้ช่างอ่างก็กำลังจะดูพวกน็อต นะครับบางทีมันมีคลายนะ มันมีคลายช่างอ่างนี่น็อตหายไป2ตัวป่ะเนี่ย อ๋อไม่มี แหนบนี่เขาไม่มี
นั่นนั่น
ฮะ
ไหนนะครับ
นี่แหนบไม่มี
ไม่นะครับมันอยู่ที่เขาตั้งว่าเขาจะตั้งไว้ยังไงครับ
ไม่มีผมพูดเล่น
อ๋อ
อันนี้แหนบของไอรอนแมน 1 2 3 4 5 6 7 7แผ่นสังเกตนะเขาก็จะเรียงกันแบบว่าบางหนาอะไรอะไรไม่เท่ากันเพื่อจะเซ็ตใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
ให้มันเกิด รองรับน้ำหนักอ่ะหรือบางคนเรียกว่าแหนบนุ่มแหนบนุ่มอะไรเงี้ย มีหวานเหรอพี่
ไม่ใช่ครับให้มันแน่น
เช็คเฉยๆครับ
เช็ค
อ๋อครับครับพี่ปูผมถามนิดนึง พวกแหนบพวกเนี้ยเหล็กพวกนี้มีล้าไหม
ต้องนานอ่ะส่วนใหญ่จะเกิดในรถบรรทุกหนักๆและแช่ทิ้งไว้
นานนี้เท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่
ผมบอกไม่ได้ประมาณเท่าไหร่
กี่แสนโลอย่างเงี้ย
คืออย่างพวกบางทีพวกรถที่ว่าเขาบรรทุก3-4 ตันเนี่ยโอกาสแหนบล้าเนี่ยมันเยอะแต่เขาก็มีตัวมาช่วยตรงที่ว่าเขามีการเรียงแหนบแผ่นอย่างนี้ไงไล่จากเล็กไปหาใหญ่
ครับ
เพื่อให้เกิดความนุ่มด้วยแล้วก็การรับน้ำหนักที่ว่าได้เยอะขึ้นครับ
ก็สรุปฟันธงว่าแหนบก็มีการล้า
มีครับ
เพราะฉะนั้นค่าวันนี้กับค่าวันที่มาจากโรงงานต้องไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมสปริงก็มีการล้าเหมือนกัน
เหมือนกันครับแต่ว่ามันนานไงมันอยู่ที่การใช้งานการบรรทุกน้ำหนัก
นะ นาน ครับพี่บูอย่าพูดถึง3 ตัน4 ตันเนี่ยผมว่าอยู่ในข่าย3อ่ะ <laughs> 3 ตันอ่ะ ผมเคยแหนบไอ้คาริเบียนเคยหักเลยนะ
ครับ
หักนี่เหล็กก็หักได้
ได้ครับ
นะเหล็กก็หักได้ เพราะฉะนั้นก็ถ้าสมมุติว่ามันล้ามันเอียงมันทรุดอย่างคาริเบียนผมเคยแหนบตรงเลย ก็ ต้อง อันนี้ก็เป็น
ส่วนใหญ่บางทีก็หักตรงกลางตรงสะดือแหนบบ้างนะหรือไม่ก็หักตรงช่วงปลายเนี่ย
ครับ
ที่ว่าปีกมันกดแล้วมันสึกไปเรื่อยๆมันกินไปเรื่อยๆไม่มี
ครับมันก็ไม่มีเครื่องวัดเนาะพวกนี้เนาะ ว่ายังไงก็ต้องอาศัยว่าสบายใจตรง กี่แสนโลละอะว่าไป
ก็เปลี่ยนกันไป
ใช่ครับผมถ้าจะบอกว่าล้านโลเปลี่ยนมันก็คงไม่ถึงอะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตรวจสอบสภาพเรื่องของ ช่วงลงช่วงล่างด้วยนะครับ อันนี้มองด้วยตานะครับว่ามีคราบย้อยอะไรหรือเปล่านะครับพวกสายบงสายเบรก นะ คือรถที่บำรุงตามระยะเนี่ยนะครับมันก็มีเราจะว่ากันเป็นกิโลก็ได้นะครับเช่นแสนโล200,000 โล300,000 โล400,000 โล500,000 โล บางคนบอกว่าเสียก็ซ่อมผมเข้าใจเสียก็ซ่อมอย่างที่ผมบอกนะเสียในประเทศก็ซ่อมในประเทศไงแต่ถ้าเสียต่างประเทศแล้วครับ นะครับมันก็ พูดไม่ออกบอกไม่ถูกหลายๆอย่างการดูแลเชิงป้องกัน มันจำเป็นมากๆนะครับ เนี่ยผมก็ไม่ค่อยล้างอัดฉีด เพราะว่ามันเคยมีกรณี ลูกค้าคาราวานของผมเนี่ยท่านหนึ่งเอาน้ำไปฉีดแถวๆนี้แล้วน้ำเข้ากล่องนี้เสียรู้สึกจะหมื่นมีทอนหลักร้อยอะประมาณนั้น รถยนต์เนี่ยนะครับ ถ้าเดินทางไกล ก็ควรจะตรวจเช็คนะเรื่องเบรกเรื่องช่วงล่างก็เรียกว่าทุกส่วนนะครับ หลายคนก็บอกรถเสียก็ซ่อมไม่ต้องซีเรียสผมเข้าใจคำนี้รถเสียก็ซ่อมเนี่ยเข้าใจเสียกลางป่ากลางดอยก็ตามนั้นเลยเสียตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็ตามนั้นเลย นะส่วนคันนี้เสียในต่างประเทศ นะครับผมก็ต้องรักษาให้มันเสียไม่ได้ แทบจะไม่อยากให้มันเสียเลยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นนิยายเรื่องยาวเลยนะครับ นะเป็นนิยายเรื่องยาวผมไม่อยากจะพูดในคลิปว่ามันเกิดขึ้น ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วนิยายเรื่องยาวนั้นจะเกิดขึ้นอะไร นะ นั้นคันนี้คือรถทำงานของผมครับ อาจจะไม่ได้แรงที่สุดในท้องตลาด ทรงอาจจะไม่ได้รอดุเหมือนค่ายของบางค่ายแต่นี่คือรถทำงาน รถส่งของ